ชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก
ชอบก็บอกแบมือเหมือนไอรอนแมน Single let's go ใครไม่ไหวตามเจเน่ขอดูก้นหน่อยเจ๊วู้อโย
เจเน่จ้า
พวกเรา
ZABFIT
วันนี้เรดบี
อุ้ยเรดบีคืออะไรอ่ะ
อ่ะ ใครรู้จักใครทันรู้อายุเลยนะ เพลงโจะโจะสนุกสนุกเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเต้นแบบ burn burn โจะโจะสนุกสนุก
คือฉันน่ะทานแต่ว่ามันเลือนลางเต็มทีเดี๋ยวเธอลองเปิดมาซิฉันอาจจะคุ้นคุ้นหู
ได้แต่ก่อนจะเปิดเพลงก่อนจะเต้นนั้นยังไงคะ
อย่าลืมจ้ะ subscribe ก่อนชอบกดไลค์ชอบมากกดแชร์สั่นกระดิ่ง ring กระ bell กดให้หมดนะจ๊ะไม่พลาดในทุกๆ week ทุกๆครั้งจะได้เจอกันเมื่อไหร่ที่รู้สึกแบบอึดอัดลำตัวรู้สึกแบบไม่สบายตัวกดมาแล้วมา burn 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 เริ่มเลยไหม
แล้ว เริ่มเลย
เริ่มเลย
ไป เรดบีเต้นตายสลายไขมัน วู้จับเวลาหมุนไหล่ไปข้างหลังเซ็กซี่ ตอนนี้ขอตัวด้วยยกตัวด้วย เร็วขึ้นได้ไหมเฮ้เฮ้ คลิปนี้ยังไงขอกระโดดกระโดดเด้งเด้ง footwork ตลอดเวลาเลย ขอ8ที8 7 6 5 4 3 2 และ 1 กระโดดไปขวาไปซ้ายไปขวาไปซ้ายใครกระโดดไม่ไหวก้าวแตะแบบเจเน่ใครไหวกระโดดตามอายกมา เฮ้เฮ้และฟันศอกได้ไหมฟันศอกลง กระโดดไปวู้วู้ วู้ ขออีก8ที8ที8ที8 7 6 5 4 3 2 1กำแขนชกศอกเขาเรียกว่าศอกศอก single single ขอ double มา2ที2ที2ที มีแรงต้านนิดหนึ่ง แรงนิดนึงกระโดดมากระโดดมากระโดด ท่อนดนตรีขอกระโดดไว้ cardio นะ cardio ขออีก4ครั้ง4 3 2ต่อไป square ก็ขาขวา ไขว้ซ้ายถอยหลังถอยหลัง ขวาซ้ายถอยหลังถอยหลังอีกทีหนึ่ง ทำเร็วขึ้น let's go เฮ้ เฮ้ square ต่อไป4และ3และ2สุดท้าย ขอ double ก่อน double double single let's go 6 5 4 3 2 double มาเฮ้เฮ้ double single let's go เฮ้เฮ้เฮ้กระโดดไปขวา เฮ้เฮ้ เฮ้ ฟันศอกมาฟันศอกมา jumping สูง ไม่กระแทกเข่าแรงนะคะ support ไว้3 2 1หัวไหล่ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ใครไหวเด้ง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 มาหมุนไหล่มาเฮ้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  กำศอกมา double double single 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 double เฮ้ ซิงเกิลมา อีกเซตหนึ่ง double let's go single เฮ้ เขาเป็นใครล่ะคะ double และหนูเป็นใคร ซิงเกิล กระโดดขวา เฮ้ เพลง รู้จักไหม ถือว่าเป็นแบบเพลงเด่นเพลงดังเลยเพลงนี้ จากน้องมะเหมี่ยวนะคะ ไม่น่าจะน้อง <laughs> มาต่อเนื่องต่อเนื่องใน cardio ท่าง่ายๆทำต่อเนื่องค่ะทุกคน มา4 3 2หัวไหล่มาขวาซ้าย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 วู้ เฮ้ เฮ้ แล้วก้มตัวมาข้างหน้านิดหนึ่งก้มตัวมาข้างหน้านิดหนึ่ง คือไหมคือไหม7 6 5 4 3 2กางแขน ไหล่ ลงไหล่แล้วแบมืออย่างนี้แบมือเหมือนไอรอนแมน เฮ้ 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 เฮ้เป็นการบริหารสำหรับเพลงต่อไป เร็วขึ้น อันนี้มีการเขย่งไปเท้าด้วย อ่ะแล้วหัวไหล่ด้วย ซ้ายไปขวา1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เก่งมากกางแขน knee up knee up knee up Knee up ด้านข้างเปิดหัวเข่าออกด้านข้าง แล้วศอกหาเข่าศอกหาเข่า เก่งมาก แรง jump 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 เฮ้ เฮ้ crunching ของเอวด้านข้างเยอะๆเฮ้ เฮ้ ใครไม่ไหวตามเจเนตใครไหวทำเร็วขึ้นไป เฮ้ ต่อไป เป็นมือขึ้นมือลงหันข้างหันข้างอันนี้คือทำช้าช้าสองเร็วสี่นะ5 6 7ช้าสองช้าสองเร็ว1 2 3ช้าสองช้าสองเร็ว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 หัวไหล่มา เฮ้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  ขออีก4 ครั้ง4และ3และ2และ1ข้างขวาก่อนมา ซ้ายขวาซ้ายวู้ เปิดด้านข้างเยอะๆเปิดหน้าอกออก เฮ้ ใครทำช้าทำช้าตามเจเนตใครเร็วตามมา เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ burn burn ทำช้า2 1 2เร็ว เปลี่ยนข้าง1และ2 1 2 3 4 1และ2 1 2 3โดดไว้โดดไว้ เฮ้เฮ้ขออีก2เซต เฮ้ย4เซตเลยป่ะ เฮ้1 2 3 4และ1และ2และ1 2 3สุดท้ายสุดท้ายเฮ้ อีกทีมา เฮ้ หัวไหล่มา3 4 5 6 7 1 2 3ไปไปไปเหมือนตุ๊กตาผีเนาะไม่ได้บาร์บี้ เฮ้ ขออีก4เซต1 2 3 4ไปกันหรือเปล่า2สุดท้ายมา ทำเร็วเลย ช้า2 1และ2เร็ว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 2 2เร็วเร็วเร็วโดดไว้โดดไว้โดดไว้ โดดโดดโดดช้าและช้าเร็วเร็วเร็ว ยาวยาวยาว contraction ได้ contraction ได้ วู้ เฮ้เฮ้ ยังไม่จบเพลงที่2เลยอะเฮ้ สู้ค่ะสู้ค่ะ เฮ้หัวไหล่มา2 3เฮ้เฮ้เฮ้หัวไหล่เน้นหัวไหล่ไว้ ไหล่หลุดไปเลย2 3 4 <laughs> วู้ มา ด้านข้าง อ่ะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ไปท่านี้ ไม่ยกขาได้แต่ยกขาดีกว่า เฮ้ เฮ้ยาวไปยาวไป อ่ะ ย่ำขาย่ำขาย่ำขา ต่อไปเพลงต่อไปน่าจะคุ้นๆกันอยู่ เราจะเน้นมือ และเอว ชกได้ไหมชกชกชกพร้อมขาอ่ะ ชกไป ชกเหมือนแบบมันนี้เรียกว่าท่าอะไรต่อยต่อย ชกชกเฮ้อย่าลืมสปริงตัวสำคัญมากสปริงตัวตลอด ชูมือขึ้นวน วน วนวน วนหมุนกลับ let's go เฮ้ลาฮุลาฮุลาฮูฮุลาฮุลาฮุลาฮุหมุนกลับหมุนกลับฮุลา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  ยาวยาว
โอ๊ยฉันจำได้ตอนเด็กๆฉันมีเล่นฮูลาฮูป
โอเคยักเอวยักเอวยักเอว อย่าลืมสปริงตัวต้องมา วู้วู้ ฮุลาฮู ฮุลาฮู ต่อไปเราจะยกแขนขึ้นเอาลงขึ้นและลง ถ้าใครไม่ไหวแค่นี้5 วู้ เร็วใช่ปะ เฮ้ เฮ้ อีกข้างหนึ่งขึ้นและลงขึ้นและลงขออีก2ที สุดท้าย เร็วขึ้น วู้เฮ้เฮ้ใครแขนตึงได้คือเลิศ ชูมือขึ้น ไปขวา8ที1 2 3 4 5 6 7แล้วไปทางซ้ายไป1 2 8ครั้ง4 5 6 7 8ขึ้นข้างบน2ทีข้างล่าง2ทีเร็วขึ้นขึ้นลงไปทางซ้ายช้าก่อนช้า2ที เร็วขึ้น2ที อ่ะ เอวเอวเอว ขอ8 7 6 5 4 3 2 1ขึ้น ลง เร็วขึ้นเฮ้ และ6 5 4 3 2และเร็วเลยเฮ้ อ่ะ6 5 4 3 2และ1ขวา8ที3และ4 and 5 and 6 and 7หมุนกลับ8 and 7 and 6 and 5 and 4 and 3ขึ้น double ลง double เฮ้เฮ้ อีก4ครั้ง4 3 2ทางซ้ายมา หุ่นละหุ่นละเอวด้วยเอวด้วย 4 3 2ชกมา เฮ้ ต่อยมาเหมือนต่อย เขาเรียกว่าท่าอะไรเหมือน uppercut แต่เป็นด้านข้าง สปริงตัวเด้งตลอด เน้น cardio เต้นไปนะเต้นไปเหมือนชื่อคลิปนะ แขนมา8ที และ4และ3และ2หมุนกลับ8และ7และ6และ5 and 4 and 3 double ขึ้นขึ้นลงลง ขออีก4ครั้ง4 3 2ทางซ้าย let's go เฮ้เอวเยอะเอวเยอะแขนตึงแขนตึงไหวมา ต่อยต่อยต่อย เหมือน body combat
เหมือนมาก
เนี่ยแหละเพลง Red Beat ทำมาเพื่อ body combat Red Beat เกิดมาเพื่อออกกำลังกายฉะนั้นเหงื่อต้องเยอะ มา ต่อเนื่องยาวๆอ่ะ ขอ4 3 2 และ 1 หยุดการขา ตอนนี้เหมือนวิ่ง เหมือนวิ่งแบมือเหมือนแบมือหันข้าง เดินลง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 และ up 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 และลงลงลงและ up อีกข้างหนึ่ง ลงลงลง up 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 และลงลงลง up ตรงกลางกระพือขา แล้วมีการ bouncing ของกล้ามหน้าท้อง เฮ กำมือ กำมือชิดกำมือชิดแล้วโดะเอวมาข้างหน้า เฮ้ กำมือข้างหน้าเลิศเลิศ work หน้าท้องไปต่อเนื่อง8 7เลิศ6 5 4 3 2 1 leg back ขวาซ้ายเฮให้ปีให้ปีนั้นไม่ใช่คำกริยา ปี้หมายถึงพี่ โอ้ยเสียงพี่ไม่ใช่ปี้ ปี้คือพี่ให้พี่ โอ้ยเสียงไม่ไหว ไป8 7 6 5 4 3 2มาวิ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อน ซ้ายไป ลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้น ลง ให้ปี้ไหม1 2มาดกดก ดกดก พี่พี่ พี่พี่พี่แล้วเฮ้ เฮ้ มาดัน นั่น up up เอามือดึงลง มือดึงลงขาอย่าลืมสปริงได้สปริงเลยเฮ้ เฮ้ เฮ้ ท่อนต่อไป มือ อันนี้แบบเร็วไปซ้าย เหมือนฟ้อนดึงเข้าเฮ้ keep doing มือแบบนี้มือแบบนี้ ถอนขาซ้ายไปข้างหลัง มาข้างหน้า เปลี่ยนขา ไปข้างหลัง
อันนี้พักเหรอพัก
พักพัก กำมือโดะ เฮ้
แป๊บเดียวเองอ่ะ
แบบเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวไม่ burn เฮ้อย่าลืมเอวเอว เอวเอว เอว เอวเอวไปบิดบิดบิดคุณ คันชิงเอวคันชิงเอวถ้าคุณนะ Front ลง เฮ้ เฮ้ ขอไหนเดียวพอขอไหนเดียว วู้สี่ สาม สองวิ่งมาวิ่งหนึ่งสองสามขึ้นขึ้นขึ้นและลงลงลงขึ้นเปลี่ยนข้างลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นกำมัดกำมัด กอง อุ้ย เอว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  เอวเอว เฮ้เฮ้ เฮ้ วิ่งมา เฮ้5 6 7ลง1 2 3ขึ้น5 6ลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นแกว่งแขนไว้แกว่งต่อมน้ำเหลืองไว้ ย่ำย่ำ หายใจก่อนทุกคนหายใจก่อน อ่ะยกแขนหายใจเข้าเจ๊หายใจก่อน วู้ โอเค9ชิ9ชิ9ชิ เพลงสุดท้ายเชื่อว่าทุกคนที่เล่นเกมออดิชั่นน่าจะเคยได้ยิน รู้จักอะ เลิศ อ่ะทำมือบอกเบอร์เลย ไม่ได้ ใส่หน้าด้วย ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ วู้ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนิดนึงได้ไหมเสริมสร้างกล้ามเนื้อกางขาออก squat ลงไป up วู้ขอดูก้นหน่อยเจ๊วู้ หลังตรงเห็นไหมดิบก้นลงไปลึกๆขออีก4ครั้ง4 3 2โฮไว้ โฮ แล้วพอซิ่งลงเล็กเล็กเน้นลงลงลง8 7 6 5ลง4 3 2 1ขึ้นมาวู้ แกว่งแขนโอ้เจ้าแกว่งแขน ใครแกว่งแขนอย่างเดียวโอเค ใครอยาก up speed ยกขาด้วย ใครอยาก level up กระโดดตามมา วู้วู้วู้ แบมือได้ไหม ถ่วงทุกวันมันก็ไม่มีอ่ะโอ้เจ้านี่วู้ ฮ่าฮ่า ใครไม่ไหวแกว่งแต่แขน bye bye
ฟันเหรอ
ปัดเหงื่อ ปัดเหงื่อแล้วแบมือเป็นในว่าไม่ได้หนีไม่ได้หายไม่ได้ย้ายแต่ ไม่มี ต่อเนื่องวู้ เฮ้ มันเพลงสุดท้ายแล้วไงต้อง warm เฮ้ เป็นดอกโอ้4 3 2แกว่งแขน ขามา แบมือ เบาๆก่อนเนาะ และกระโดด let's go เฮ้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  สุดท้ายแล้วขออีก8 8 7 6 5 4 3แขนสวิงไปเรื่อยๆเฮ้ วู้ ปาดเหงื่อ หายใจนะ อ้าว ยังไง สุดท้าย เตรียมแกว่งแขนแกว่งขา วู้ ฮุกแรกยังไม่ต้องกระโดด เฮ้เฮ้เตรียมกระโดด let's go เฮ้ สุดท้ายแล้วเร็วทุกคน เฮ้เฮ้ 8 7 6 5 4ละเริงไว้โดนทวงก็ต้องละเริงโอเคคูลดาว แกว่งแขน เบาลงเบาลง เบาลงเบาลง ปาดเหงื่อ ปาดเหงื่อและ4 4 3 2เบาสุด หายใจเข้าลึกๆ โอ้
โอ้
ไทยอินเหงื่อ โอ้ my gosh น้องได้185แคล
ฉัน156ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ย185แคลเบเบเบาๆไปกดกรอซ้ำอีกหนึ่งรอบคุณก็จะได้
หรือเล่นคลิปอื่น
คลิปอื่นต่อเลยเรามีคลิปสนุกๆอย่างนี้อัพทุกวันจันทร์นะคะยังไง
เน้นต่อเนื่อง yes ช่วงบ่ายๆนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะต้องยังไง
เราจะทุกวันจันทร์ กดกระดิ่งไงกดกระดิ่งถ้ายังไม่ได้กดกระดิ่งกด subscribe ก่อนเลยใครชอบดูแล้วยังไม่กด subscribe นะเดี๋ยวตีมือนะกด sub แล้วก็กดกระดิ่งมันก็จะแจ้งเตือนก็จะเจอกันตลอด
ชอบกดไลค์
ชอบมากอ่ะ
แชร์ไปเลย
แชร์ให้เพื่อนรู้เรามีดีเราต้องไปบอกเขาโอเค
ถ้าไม่ชอบอ่ะคอมเมนต์มาเราจะได้ปรับปรุงไง
ถูกชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก
ไม่ชอบก็บอก ก็สำหรับวันนี้อาโยก
เจเน่จ้า
พวกเรา
ซาฟี
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันจ้า
บาย
บาย